ท่องเที่ยวแบบ self steering tourist เขาจะสร้างออย่างที่นิวซีแลนด์เนี่ยค่ะ เขาสามารถออกแบบทริปของเขาด้วยตัวเอง ก็คือว่าถ้าท่านไปเที่ยว ท่านไม่ต้องจ้าง travel agent ท่านไปเลือกเลยว่าท่านอยากจะนอน bed and breakfast อีกสามคืนอยากจะนอนโรงแรม อีกสามคืนอยากจะนอนเตียงสองชั้น bunk bed เช่าห้องเช่าอพาร์ตเมนต์นะคะ สามารถลากดูได้เลย เอ๊ะหน้าตาเป็นอย่างไร สามารถคลิกเข้าไปดูได้เป็น interactive มันจะไม่เหมือนกับ ที่เวลาเราจะไปเที่ยวประเทศไหนแล้ว คนคน agent เขาจะส่งมาแล้วเป็น list แห้งๆนะคะเท่าที่ถ้าถ้าถ้าจะเรียกก็คือมันไม่ interactive สามารถโทรไปคุยกับเจ้าของได้ นะคะ คือค่อนข้างชัดเจนแล้วก็วางเป็น road map ทั้งประเทศอย่างชัดเจนก็จะทำให้มันง่ายขึ้น Ensogo มีใครใช้บริการอยู่บ้างไหมคะ ใช้เป็นลูกค้าหรือใช้เป็นยังไงคะ เอาโรงแรมของเราไปอยู่ข้างในหรือเปล่าคะ เป็นลูกค้าใช่ไหมคะ ขอถามซื้อ voucher อะไรคะ เป็นลูกค้าประจำหรือเปล่าคะ ซื้ออะไรไปแล้วบ้างคะจาก Ensogo อะค่ะ
เอ่อ ทำหน้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ เสริมสวยใช่ไหมคะ ทำสปาก็คือ relaxation ทั้งหลาย นะคะ มีใครใช้บริการ Ensogo อีกไหมคะ ใช้อยู่ใช่ไหมคะ ใช้ทำอะไรคะ
ที่สปาค่ะ
ธุรกิจสปาแล้วก็เหมือนกับมี voucher อยู่ในนั้นด้วย มีลูกค้าเยอะไหมคะ
ค่อนข้างเยอะค่ะ
ลูกค้าชาวไทยหรือเปล่าคะ
คนไทยอะค่ะ
โอเค Ensogo เนี่ยเป็นประสบการณ์ใหม่เลยนะคะ เพราะว่าคนไทยไม่ค่อยมีแบบนี้ ที่เมืองนอกนี่จะมีสิ่งที่เรียกว่าที่อเมริกาจะมี Groupon ใช่ไหมคะ Groupon เนี่ย ถ้าบอกว่าปีที่ผ่านๆมาเป็นปีของ Facebook ปี สองพันสิบ เป็นปีของ Groupon Groupon คืออะไรคะ กรุ๊ปบวกกับคูปอง อันนั้นคือสื่อที่ดีที่สุด กรุ๊ปบวกกับคูปองแปลว่าอะไรคะ เดี๋ยวมีรูปให้ดูค่ะอ้าวเดี๋ยว เดี๋ยวอาจจะมีรูปให้ดูหลังจากนี้นะคะ คือเป็นการซื้อคูปอง แบบหมู่ เหมือนกับสมมุติว่าท่านสุภาพสตรีบอกว่าอยากได้กระเป๋าหลุยรุ่นนี้จังเลย แต่มันแพงแพง ปรากฏมีอีกประมาณสิบท่านในห้องนี้บอกอยากได้กระเป๋าหลุยรุ่นนี้เหมือนกัน ท่านไม่รู้จักกันหรอกค่ะ แต่ท่านเข้าไปอยู่ในเว็บไซต์แล้วท่านบอกว่าเอ้ยอยากได้อันนี้เหมือนกัน ท่านก็ซื้อกระเป๋ารุ่นนี้กับอีกคนอีกประมาณสามร้อยคน อาจจะอยู่ในเมืองต่างๆ จังหวัดต่างๆ ท่านได้ลดลงไปอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ หลุยส์วิตตองขายให้ อันนี้เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้น Ensogo นี่ก็คล้ายๆกันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ได้ทั้งหมดตัวเว็บไซต์เองก็ได้เปอร์เซ็นต์ตัวลูกค้าเอง เวลาได้ซื้อต่อนิดต่อหน่อยมันเป็นไงคะอะดรีนาลีนมันหลั่งค่ะใช่ไหมคะ เงินมันกระเด็นออกไปน้อยลงไปนิดเดียวแต่แหมมันมีความสุขใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้กรุ๊ปประสบการณ์ของ Ensogo ก็ดีกรุ๊ปปองก็ดีเป็นประสบการณ์ที่เกิดขึ้นทั่วโลกเลยนะคะที่ประเทศที่อาหรับก็จะมีสเปนก็จะมีชื่อแตกต่างกันไปแต่ตอนนี้เนี่ยกำลัง popular มากๆเลย เรื่องของการเปลี่ยนแปลงอีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของการออกแบบสาร ที่เรียกว่า liquid content liquid content คืออะไรคะ Liquid Content อาจารย์ได้มีโอกาสไปบรรยายให้ผู้บริหารของ Nation ฟังตั้งแต่ ต้นปีของปีที่แล้วนู้นนะคะ ตอนนั้นยังไม่รู้จัก คิว อาร์ Code กันเลย นะคะโอ้โหตอนนี้เป็นไงคะสบายมากเลย คิว อาร์ Code สแกนกันปูดปูดเลยใช่ไหมคะ Liquid Content คืออะไร Content ที่สามารถแชร์ได้ อัปโหลดได้ ดาวน์โหลดได้ อัปเดตได้ ถ้าท่านเป็นผู้ประกอบการถ้าท่านสามารถสร้าง story เกี่ยวกับแหล่งท่องเที่ยวของท่านได้คอนเทนต์นั้นท่าน ไม่ต้องเป็นเจ้าของอยู่คนเดียวแต่ท่านสามารถเชื้อเชิญให้นักท่องเที่ยวก็ดีหรือผู้ประกอบการคนอื่นๆก็ดีมาช่วยกันสร้างสรรค์นะคะอย่างตัวอย่างที่ดีมากเลยก็คือ วิกิพีเดียอย่างเงี้ยค่ะเป็น liquid content หรือว่าสื่อต่างๆตอนนี้เนี่ย ข่าวต่างๆตอนนี้แทบจะไม่มีข่าวไหนเลยที่ท่านไม่สามารถแชร์ได้ใน Facebook เพราะทุกข่าวตอนนี้เนี่ยท่านสามารถแสดงความคิดเห็น แชร์ได้ทวีตได้ส่งต่อได้นะคะทุกอย่างเนี่ยเป็นเป็นคอนเทนต์เป็นข้อความเป็นเนื้อหาเรื่องเล่าที่ทุกคนสามารถเอาไปทำอะไรปั้นได้หมดเลย นะคะ ความท้าทายอันนี้เราคุยกันถึงเรื่องของการเปลี่ยนแปลงปุ๊บละ ท่านกลับมาดูว่าธุรกิจของท่านในเรื่องของการท่องเที่ยว ง่ายไหมคะ เขาบอกว่าการตลาดเนี่ย ขายน้ำดื่ม ขายเหล้าขายเบียร์ ขายยาสีฟัน ยังง่ายซะกว่า ขาย destination ขายการท่องเที่ยวทำไมคะ เพราะว่า สินค้ามันจับต้องลำบากอะค่ะ ไปเที่ยวสมุยขอเอาเกาะสมุยใส่กระเป๋ากลับบ้านได้ไหมคะชอบมากเลยไม่ได้นะคะไวต่อปัจจัยภายนอกสูงเรื่องนี้ไม่ต้องอธิบาย แค่บินลาเดนเสียชีวิตเนี่ย เรามีผลกระทบด้วย นะคะ นักท่องเที่ยวต้องเดินทางมารับประสบการณ์ด้วยตัวเองค่ะ บอกว่าโอ้โหพรุ่งนี้เอ่อพรุ่งนี้ตื่นขึ้นมาบอกตอนเที่ยงขอรับประทานพัทยาเป็นอาหารเที่ยงส่งมอเตอร์ไซค์มาให้ที่บ้านได้ไหมไม่ได้ค่ะไม่เหมือนพิซซ่าใช่ไหมคะ เราต้องเดินทางไปรับประสบการณ์นั้นด้วยตัวเอง ความพร้อมของชุมชนก็มีส่วนค่ะ ไม่ใช่ว่าทุกๆชุมชนจะมีแพ็กเกจการท่องการจัดการการท่องเที่ยวที่เป็นแบบเดียวกันในห้องนี้เนี่ยอันนี้เป็นโอกาสที่ดีมากเลยคือไม่ได้มีแต่ผู้ประกอบการอย่างเดียวแต่มีองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นด้วยใช่ไหมคะขอยืมดูมือหน่อยได้ไหมคะ มีหนึ่งอบจเลยนะคะโอ้โหเยี่ยมเลยมีมีอีกไหมคะ มีท่านเดียวเหรอคะท่านจากที่ไหนคะ กำแพงเพชรเหรอคะโอ้โห มีไม่มีแล้วเหรอคะ อาจจะกำลังเข้าห้องน้ำอยู่นะคะ อ่ะไม่เป็นไรแต่ว่าปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นก็คือว่า อำนาจของการ บริหารจัดการเรื่องของการท่องเที่ยวเนี่ยก็กำลังจะตกมาที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นด้วยนะคะบทบาทของการท่องเที่ยวก็อาจจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงไปด้วยท่านในฐานะผู้ประกอบการ กะจะทำงานร่วมกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเพื่อที่จะพัฒนาแหล่งชุมชนของท่านอย่างไร ถ้าถามว่าลูกค้าของท่านคือใครเนี่ยบางทีลูกค้าของลูกค้าอันดับหนึ่งของเราอาจจะเป็นคนในชุมชนนะคะ อาจจะไม่ใช่นักท่องเที่ยว ฝรั่งหัวดำหัวแดง แต่อาจจะเป็นคนในชุมชนก่อนที่เราเรียกว่า internal marketing ต้องทำให้คนในชุมชนปัดกวาดบ้านของเราให้พร้อมก่อนชุมชนเราพร้อมจะรับนักท่องเที่ยวมากน้อยแค่ไหน นะคะ เดี๋ยวจะมีตัวอย่างอย่างเช่นที่รู้สึกจะเป็นที่แม่ฮ่องสอนนะคะ ท่านนายก แม่ฮ่องสอนตอนนี้เนี่ยวางแผนไว้เลยว่า อีกหน่อยเนี่ยหลังคาที่แม่ฮ่องสอนเนี่ยท่านจะให้เป็นสีเดียวกัน มันไปถึงเครื่องบินลงนี่จะดูเป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะคือไม่ใช่ว่าบ้านนี้เป็นสีลุ้งเหมือนทุกที่อื่นๆในประเทศไทยอะนะคะแต่ว่า มันจะดูเป็นระเบียบเรียบร้อยสะท้อนวิถีชีวิตเป็นหลังคาบ้านแบบเดิมๆเนี้ยทุกแห่งมันก็จะเป็นสีที่เดียวกันหมดนะคะหรือว่าอย่างที่เชียงรายที่มี ต้นสนใช่ไหมคะเวลาท่านไปเที่ยวเชียงรายเนี่ยเห็นแล้วรู้เลยกำลังอยู่ในจังหวัดเชียงรายเพราะว่าจะมีต้นสนประ ประดับอยู่ที่เมืองตลอดแล้วก็ที่สนามบินก็จะมี เขาเรียกตุงใช่ไหมคะ ตุงที่เป็นธงยาวๆลอยลงมาเนี้ยค่ะก็คือเดินเข้าไปปุ๊บโอ้โหกลิ่นอายของความเป็นเชียงรายเนี่ย ออกมาทันทีตรงนี้ค่ะต้องค้นให้เจอแล้วต้องหาจุด balance ให้เจอว่าชุมชนท่านจะยังไง มาแล้วไม่ค่อยอยากมาซ้ำอันนี้เป็นข้อท้าทายอีกข้อหนึ่ง กรณีนี้น่าสนใจค่ะ ถ้าเป็นนักท่องเที่ยวชาวเอเชีย ชาวจีนชาวไทยเมื่อก่อนนี้เป็นไงคะ เราชอบ ชะโงกทัวร์ สะสมไมล์ค่ะ ไปมาแล้วที่นี่ไปมาแล้วที่นั่นไปแล้วปารีส ใช่ไหมคะไปแล้วสเปน ไปแล้วกระบี่เชียงใหม่ภูเก็ต แต่ถามอะไรจำไม่ได้เลย